สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> วันนี้นะคะเราก็ จะ พามาทำเนื้อแดดเดียวนะคะ เนื้อแดดเดียวเนี้ย แม่ซื้อให้นะคะ วันที่ไปหาแม่ แม่เพิ่นก็ซื้อเนื้อไว้ให้นะคะ เขาก็บริการซอยให้อย่างดีนะคะ เป็นเนื้อติดมัน เอามาให้ลูกเขยทำเนื้อแดดเดียวทานนะคะ ทีนี้คือเราเคยไปกินเนื้อแดดเดียวค่ะ ของสูตรใครก็ไม่รู้อะค่ะ แต่เพิ่นทำก็แซ่บไปอีกแบบนะคะ เราก็เลยจะมาแกะสูตรตามที่ว่าเราเคยกินรสชาตินะคะ ก็ น่าจะเป็นสูตรหรือรสชาติตามนี้ที่เราเคยกิน พี่น้องลองมาเบิ่งนะคะเด้อว่าเราจะปรุงแบบไหนนะคะ ตามที่เคยกินเนาะ ก็อาจจะใส่เกลือ <laughs> อันนี้คือคำหาสูตรตามที่แกะรสชาตินะคะ เขาจะใส่เกลือนะคะ ใส่เกลือไป เป็นคนที่ไม่ชอบ เดี๋ยวนี้กิน แต่ก่อนกินเค็มอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอมาอยู่กับลุงมน ลุงมนไม่ค่อยเค็ม เท่าไหร่ นี่เป็นผงชูรสนะคะ เมื่อกี้ใส่เกลือ ผงชูรส แล้วก็จะมีเหมือนจะมีผงปรุงรสด้วย รสชาตินะ แต่ว่าไม่โดดมาก ผงปรุงรสเขาจะ อาจจะมีหน่อยหนึ่ง เราจะใส่นิดเดียว ประมาณหยิบมือ อันนี้คือสูตรกะเด้อ อันนี้คือเรามาทำให้ชมนะว่าเราจะแกะสูตรเขา ว่าอาจจะเป็นการปรุงแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็จะมีกระเทียม ใส่กระเทียมบุบแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นข้าวเหนียว นี่เป็นพอดีหุงข้าวเหนียวเมื่อวานพอดี แล้วมันเหลือ ใส่เลยนะคะ นะคะ เดี๋ยวอร่อยไม่อร่อยยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าสู่ฟัง <laughs> ไม่รู้จะมีแดดตากหรือเปล่า แต่มีลมแน่นอนค่ะ เทเลยเราขยำเลยแบบนี้ เวลาที่เราได้กินของเขานะคะ เราจะหอมกระเทียมแล้วก็ข้าวที่ติดอยู่กับเนื้อน่ะ เวลามันทอดถูกน้ำมันน่ะ มันพอง มันกรุบๆกรอบๆหอมๆอะค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าชอบ แล้วเนื้อมันก็จะออกส้มๆหน่อยนึง นะ เนื้อมันจะออกส้มๆหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่เดี๋ยวเราคนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ คนให้เข้ากันดีๆเสร็จแล้วเราก็จะหมัก เอาไว้ในตู้เย็นก่อน ในตู้น้ำแข็งเนี่ยค่ะ แล้วค่อยไปตาก หมักให้เนื้อมันเข้ากันก่อน กับส่วนผสมนะคะ แตะชิมรสชาติหน่อยนะ จืดไป เพิ่มเกลืออีกหน่อย ได้แล้วค่ะ เทเรียบร้อย ตากเนื้อแดดเดียวค่ะ เนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียว มาเลยค่ะ แม่บ้านแม่เรือนค่ะ แม่ศรีเรือน ทำอาหาร เสร็จเรียบร้อยจ้า เนื้อแดดเดียวของเรา เนื้อตากนะคะ เอาเป็นว่ามันมีลมผึ่งให้แห้งก็โอเคเนาะ เสร็จแล้วเราก็รูดซิปค่ะ รูดซิป รูดซิป เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราตากไปแบบนี้ ก็ประมาณสักแดดหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นแดดดีๆ พอให้เป็นกับแดดเดียวนะคะ แต่ถ้ามันมีลมแบบเนี้ย เราก็ตากไปให้เนื้อมันแห้ง แล้วเราค่อยเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ หรือเราจะเอาใส่ในนี้วางไว้เลยก็ได้ เวลาจะทอดจะปิ้ง เราก็เอามากินเลยนะคะ มันก็จะแข็งๆหน่อย แต่พอปิ้งหรือทอดเสร็จแล้วนะ ทุบๆๆๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ย แซ่บอย่าบอกใครเลยนะคะ หอมด้วย แต่ว่าสูตรที่เราทำเนี่ย ก็ถ้าทอดได้จะดีค่ะ เพราะเราจะได้กินข้าวที่มันพองๆด้วยนะคะ หอมๆ ปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เนื้อแดดเดียวของเรา เดี๋ยวมันเสร็จเรียบร้อย เราจะเอาไปทอดสู่กินค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เนื้อทอดของเรานะคะ